สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีท่านคณะกรรมการ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านคณะกรรมการเป็นอะไรฮะ เป็นอะไรฮะ
เออ
อ๋อไม่เป็นไร
อย่าเพิ่งง่วงครับอย่าเพิ่งง่วง
เห็นนึกว่าปัดปัดปัดนึกว่าอะไร
ก็อย่าเพิ่งเล่นสิก็อย่าเพิ่งเล่นสิแหม
เออ ตกอกตกใจหมดออกเล่นได้เลยใช่ไหมฮะ
เอาเล่นเลย
อ๋อเล่นไปเลย
ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่เกรงใจนี่จะพาขึ้นมาเล่นด้วยนะ
โอ้ย
ออกกรรมการเล่นไม่ได้ลืม
อ๋อ ครับผม
มาพบกับพวกเรากับทีมงาน
เขาลืมเขาลืม
อ่า
ตลกสแกะยิ้ม
ใช่ครับใช่
อ่า
ที่จะมอบความสุขและเสียงหัวเราะกันอีกเช่นเคย
ครับ
ครับผม
ยืนกันข้างหน้าเดี๋ยวจะไปยืน
ไอ้ยืนข้างหน้าซะ
อ่าได้
ข้างหลังนะ
หน่อย
ได้ได้ได้
มาพบกันที่มอธรรมศาสตร์ครับ
ใกล้ ครับผม
ครับ
รังสิตนะครับ
ครับ
คุณครับในสมัยก่อนเนี่ย
อ่า
ตลกนี่จะมาจากบางคณะอาจจะมาจากวงดนตรีลูกทุ่ง
อ่า
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
อ๋อ ครับครับ ถูกต้องไหมครับ
บาง
ลิเกก็มี
อ่าใช่บางคณะมาจากลิเก
อ่าใช่
ครับ
ลิเกก็มี
ยังผู้ใหญ่หลาย ๆ คนว่าเนี่ยเราเนี่ยเป็นอ่าตลกอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
อ่า
อ๋อ
อ่าพวกอะไรที่เป็นของไทยเนี่ยเราได้หมดเลย
โอ้โห
อ่า อย่างเช่นอะไรบ้าง
อะไร เพลงลำตัดเนี่ย
ครับ
อ่า
ลำตัด
ผม
เพลงอีเซล
อ่า
อ่า
เพลงอีแหวว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
อีเวลแม่กู
อ๋อ
เพื่อนไม่รู้เพื่อน
ขอโทษด้วย
อ๋อโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ไม่รู้เพื่อนไม่รู้
เพลงช่อยเนี่ย
ผม
ครับ
อ่า
เดี๋ยวนี้เด็ก ๆ จะรู้จักกันเยอะ
อ่า
อ๋อ
เอิงเงยชาเอิงเงย
ตั้งแต่ อ่า
โอ้สุดยอดสุดยอด
นี่เขาเรียก เพลงฉ่อย
ลุงหม่ำเท่งโหน่งใช่ไหม
ไม่ใช่
เอามาทำไมอะ
เอ้า
อันนั้นมันสามชา
เออ
อ๋อสามชาติ
ของสามน้าไง
ครับผม
อ่า
ไอ้นายย่วงนพวงนพวยอะไรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นายโยงน้ำโขงนะหนง
เออ
อย่าจำผิด
อ๋อ
ไม่ได้เจอกันนานนะเด็ก
ครับ
ครับ
อ่า
ลืมชื่อซะละ
เออ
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 ขับเสพานี่
อ่า
อ่า
อ๋อ
คุณนี่ขับได้ไหม
คุณ ถ้าขับมอเตอร์ไซค์จะถนัดกว่าครับผม
ขับมอเตอร์ไซค์ด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณพอจะขับได้ไหมครับ
ครับผม
ขับเสพาเนี่ยนะ
อ่า
คุณเลือกถูกคนละ
อ่า
ขับได้นะนะ
ครับ
ผมขอเชิญสักหนึ่งบทได้ไหม
อ่า
ได้เลยได้เลย เอยอ่ะเอย
เดี๋ยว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 อย่างนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ได้ ครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าเสภารำครับผมเสภา
อ๋อเสภารำ
ผมรู้ผมรู้
อ๋อมีคนรำก็ต้องมีคนรำ
มีคนร้อง อ่าใช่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 
อ่า
อ่ะฮะ
มีคนร้อง
มีคนร้องมีคนรำ
ก็ต้องมีคนลำ
อ่า
คุณคุณพอจะช่วยรำให้หน่อยได้ไหม
ได้ดีครับ
เชิญครับ
อ่าอ่า
มา
อันไปเอาไข่ขาไม้ให้ผมหน่อยดิฮะอ่า
ขาใหม่
อ่า
นี่พอจะรับได้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใจเย็นๆนะครับผม
สักหนึ่งนิดหนึ่งอ่ะเอยอ่ะ ข้าที่นั้นลา
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 อะไรครับเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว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  ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ เขาร้องยังไงคุณต้องรำอย่างนั้นเลย
อ่า ไม่ใช่
เดี๋ยวดูผมดีกว่า
อ่ะ ดูคนนี้ดีกว่า
ข่าวไม่ทำไม
ดูดูดูเขาเป็นตัวอย่าง
ครับผม
เอยาเอยข้าที่นั้นลา
เฮ้ยเดี๋ยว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 อะไรเนี่ย อะไร
ทีนั้นยังไง
คาทีนั้น
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือยังไงคายังไงอะไรวะ
คาแล้วกันนะ
ไม่รู้ว่าไม่รู้จัก
คาแล้วกันคาแล้วถ้างง เออคนอื่นก็คงจะงงเหมือนกัน
งง
เออ
ผมมีอีกแบบให้ดู คาคาทีนั้น
อ๋อ มีอีกแบบหนึ่งอ่ะ
อ่ะอ่ะ
จัดไป
เอยาเอยข้าที่นั้นลา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะฮะอ่ะ
หยุดหยุดอะไร
ครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
คาไง
คาไง คา
อ่ะ
รถยนต์
อ๋ออ๋อค่ะ
คารถยนต์ ภาษาอังกฤษ
ผม
ครับ
ผมตกอังกฤษ
โอ้โห
โอ้โห
อินเตอร์ซะด้วย
คาทีนั้นอย่างนี้
แบบนี้เลย
อย่างนี้เลยนะอ่า
อย่างนี้เลย
อ่ะ
ได้ใช่ไหม
ได้
อ่า
นี่มามามา
โอ้โห เอยาเอยคลาที่นั้น
เฮ้ย
คุณแพ้
อ้อ
แสนซาเด็ด
เดี๋ยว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 
เด้อ
อะไรเนี่ย
เอาแสนซาดิสไง
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
มันซาดิสตรงไหนวะ
ก็นี่ไงซาดิส
เออ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว ไปทำสดิตเททิวดูดิ
ไอ้น้องดูพี่ดิ
อ่า
อ่ะ จัดไป
เป็นคนรับฝากใหม่
แสนซาดิส
กล้าที่นั้นเหรอคุณแพ้
อ๋อ ตัวเรา
แสนซาดิส
เฮ้ย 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 โอ้โห
โอ้โห
สุดยอด อย่างนี้เลยนะ
ซาดิสอย่างนี้เลย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ได้ใช่ไหม
ได้
ซาดิสจริง ๆ ว่ะ
อ่ะ ดูดู
ดูดูครับดูครับ
อ้าว
คลาที่นั้นคุณแพ้แสนซาดิสโอ้โหมีอุปกรณ์ด้วย
โอ้โห
แสนซาดิสแสนซาดิส
โอ้ย
อะไร
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากจะถามว่าอันนี้ท่าอะไรครับ
แสนสดิตครับ
แสนซาดิส
ไอเนี่ยซาดิส
ครับ
แต่ไอเนี่ยสนุกมือเลย
อ่า
ก็จังหวะมันพาไป
สนุกเชียร์
ตีเพลินตีเพลิน
เดี๋ยวผมผมดีกว่า
อ่า คุณได้เหรอ
ไม่ได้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 
เฮ้ยจริงป่ะ
อืมได้นะ
อ่าโชว์ซะหน่อย โชว์ซะหน่อย
อ่ะ
กล้าที่นาคุณแผนแสนซาดิส
ว้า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 
เออซาดิสใช่ไหมเนี่ย
อ่าซาดิส
อ๋อ
พ่อเป็นซิฟิลิส
โอ้ซิฟิลิสด้วย
เออ
แม่เป็นง่อยลอยโอ
เราห้อยห่วง เราห้อยห่วง
มีมีอะไรวะ มีใคร มีใครสักอย่างหนึ่งเลยแหละ
อ่ะเอาเป็นใครดีอะ
คุณแม่
คุณแม่
มีเมีย มีเมีย
ครับผม
มีมีเมีย
มีเมียชื่อพิมพ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 
อะไร
อะไรเนี่ยอะไร อะไรเนี่ย
พิมพ์ไง
อะไร
พิมพ์
พิมพ์อะไร
เอ้าพิมพ์ดิไงใช้ได้เหมือนกัน
อ๋อ โอเค
อ่า
โอเค โอเค
ครับผม
มีเมียชื่อพิมพ์ คู่ชีวิต เป็นดิษดวง
โอ้โหเป็นเล่นสีดวงด้วย
มีลูกชายสุดห่วง ชื่อพลอย
ไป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 
เฮ้ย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 
ครับ
อะไรนี่อะไรกันเนี่ย
อ่ะรถถ้าจะเสีย
ไวไง
เพราะไวเพราะไว
พระไว
อะไรไวไวอะไรยังไง
เออ
อ่ะงขอไวให้มันอีกรอบนึง
อ่ะก็นี่ไง
มองทันไหม
เออ นี่
อ๋อ
อย่าว่าแต่เราเลย ท่านคณะกรรมการมองทันไหมครับ มองทันไหมครับมองทันไหม
เนี่ยถามเลยแสอแดงเนี่ยแสอแดงนะถามเลย
มองทันไหม
ทันไหมเนี่ย โอ้โอ้ย
อ๋อไม่ทันไม่ทันมองไม่ทัน
โอ้ยผมว่าผมว่าอย่าทักเลยดีกว่า
เขามองไม่ทัน
เดี๋ยวจะไม่จบ
เอาขออีกรอบหนึ่ง
อ่ะ
ครับ
มีลูกชายสุดห่วง ชื่อพลอย เป็นไทยก็
เป็นไทยกอซะแล้ว
พ่อของเราเป็นไส้นัดอยู่วัดมงกุฎแม่ของเราเป็นห้องกงพุทธอยู่ปาก
อยู่ปักกิ่ง
เก่ง ยายของเราตาบอดยอดจริง
โอ้โห ยอดจริง
ๆ ปู่ของเราเป็นกุ้งยิงอยู่สิงห์
โอ้
บุรี
ย
ๆ โอ้โห
พอแล้ว
อะไรคุณ
แค่โรงพยาบาลจะไม่มีรักษาแล้วคุณเลย
เออโอ้โห เป็นกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียว
เออ
ยังไม่ทันมีหลานเลย
โอ้ยพอแล้วครับพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วครับพอแล้ว
เออไม่ได้ละนี่ไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้ผมว่าไม่ได้แล้วอะไรของคุณเนี่ย
เออไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เป็นโรคกันหมดแล้วอะ
เอางี้ดีกว่าดีกว่า
อ่ะ
เล่นหนังสักเรื่องไหม
อ่าเล่นหนังแบบ
หนังสักหนึ่งเรื่องไหม
up ขึ้นมาหน่อย
หนัง
อ่า
อ่ะ
อ่า โอเคกำลังอยากจะดูพอดี
หนังสักหนึ่งเรื่องดีกว่า
โอเคมามา
อะไรเกะกะ
เป็นเป็นหนังเกี่ยวกับยังไงครับ
หนัง เอ๊ะ ตอนนี้ผมหาตัวนักแสดงอยู่
ครับ
เป็นเจ้าพ่อเป็นแบบแนวเจ้าพ่อ เจ้าพ่อเจ้าพ่อสองคน
โอ้เป็นแนวเจ้าพ่อ
อ๋อเจ้าพ่อ
อ่า เจ้าพ่อสองคน
ครับ
เมื่อกี้รู้สึกเห็นลำสวยอะ
อ่า
โอ้เดี๋ยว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 
ได้ได้ได้
มาทำไมอะ
อ้าวเจ้าพ่อไงเจ้าพ่อ
ใครบอกให้มึงเป็น
เออ
เออคิดไปเอง
ใครบอกเป็น
คิดไปเอง
เอ้า
เออ
ก็มีคนเดียวไง
นี่ เจ้าพ่อ
คิดไปเอง
เดี๋ยวนี้ให้เป็นเจ้าพ่อ
อ่า
อะไร
เดี๋ยวเจ้าพ่อเป็นเจ้าพ่อ อ่า เจ้าพ่ออะไรเนี่ยอันนี้จะเป็น
เป็นเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ดีกว่า
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ดีกว่าชุดหน้าจีนจีน
ได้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 
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเป็นมั่งเป็นมั่งขอเป็นมั่ง
อะไรได้ให้เขาหน่อย
อ่า
เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัส
เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัส
เดี๋ยวพอเราไป
ได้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 ไปแต่งตัวก่อนเดี๋ยวมีมีฉากไปแต่งตัว
ไปแต่งตัวไปแต่งตัวไปไปไป
ได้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 
อ่าไปแต่งตัว ในเจ้าพ่อเนี่ยนะ
ยังไงฮะ
ฉากเนี่ยนะ จะเป็นแบบแนวแบบเจ้าพ่อเนี่ยสู้กันคมเหงกันคมคมอะไร
เจ้าพ่อแบบมาปะทะกัน
ใช่เจ้าพ่อมาปะทะกันแบบคุยกันแบบ มีปัญหาทางธุรกิจ
โอ้มีปัญหาทางธุรกิจ
มีปัญหาทางธุรกิจเล็กน้อย มีปัญหาอะไรนิดนึง
ก็เคยปะทะกัน
ถูกต้องปะทะกันเลย
เอา
นี่เจ้าพ่อ
พร้อมแล้วครับเจ้าพ่อมาแล้วโอ้โห
โอ้โห เป็นไงเป็นไง
มาเหมือนกัน
เจ้าพ่อแต่ละคนเป็นไง สุดยอดเลยไหม
สุดยอดสุดยอด
ผมว่า หนังเดี๋ยวว่าเริ่ม action กันเลยว่ะ บทละครเนี่ยจะเป็นบท lip sync lip sync
อ๋อ lip sync ก็ คือ
lip sync
ปั๊บปั๊บตามปาก
ปั๊บปั๊บตาม
อ่า
ไหนลองไหนลองสิ อันนี้เป็นเจ้าพ่อลาสเวกัสหันไปทางคนดู you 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 เดี๋ยวมึงไม่พูดอ่ะ
ไม่ lip sync อ่ะ
เออพอดีผมอึนไปนิดนึง
you นี่ดู you you อย่างนี้เลย โอเค you
you
you you really back you get back ตับตับ
ตับตับนี่อะไรฮะ
ตับตับเนี่ยอะไรคะเนี่ย
เจ้าพ่อคือแบบอยากจะทำร้ายอีกฝ่ายหนึ่ง
อ๋อ อย่าพ่นพิษ อย่าพ่นพิษ
ของคุณก็มีเหมือนกัน
เอามีเหมือนกัน
แม็ก
อะไรอะอะไรอะ
ผมภาค
อ๋อ ตกใจหมดเลย
แม็ก แม็ก แม็ก
เจ้าพ่อเจ้าพ่อ
ไล่สีสงซื่อเกเหล่ากาย ซื่อเกเหล่ากายไล่สีสีไล่พี่แองแอง
โอ้โห
อย่างนี้เลย
เป็นแบบนี้เลย
นะ ผมมีให้เจ้าพ่อคนนี้เหมือนกัน
อะอะไร
มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันมีเหมือนกันนี่
อาวุธอาวุธ
โอ้โห
อาวุธ
ยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วอาวุธเจ้าพ่อผมอะ
โอ้โห
โอ้ย
เตรียมมาแล้ว
มีมาด้วย โอเค งั้นเริ่มหนังกันเลย
อ่า
Action you you really back you get back ตับตับ
แง่แง่ แม็กแม็กลายสีสองซื้อเกเหล่าไกลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้โห โอ้โห you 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 very bad you get back ตับตับโอ้โอ้โห ไม่ยอมกันเลยเว้ย
แม็ กแม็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 กซื้อเกเหล่าไกลายสีสีลายบีเองเอง
โอ้ยอะไรโอ้โห
ซื้อเกเหล่ากายซื้อเกเหล่ากายลายสีสีลายพี่เองเอง
โอ้โห
ลายพี่เองเอง
ไม่ไหวแล้วเนี่ย เปลี่ยนตัวเลย
เป็นตัว
โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
เป็นตัวทำ
อะไรวะเนี่ย
มันกำลังเป็นฉากที่เจ้าพ่อทางนี้ได้เปรียบอยู่
โอ้เท่าเทียมกันดิเท่าเทียมกัน
อ่ะขอขอเปลี่ยนเปลี่ยนตัวให้มันหน่อยได้ไหม
ไม่เอาไม่เอา
ได้เลยได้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 
อ่ะได้ได้ได้
ไปตัวเลยไปตัวเลยได้สุดแรกสุดเลยแรกสุดเลยเร็ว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 เลย
เป็นตัวเลย เออแลกแลกอาวุธด้วยอ่ะ
อะไรรู้ด้วยเออ
อ่ะเอาไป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 เออไม่มานี่
เอาเลยมาเลยมาเลย action เลย action เลย
อ่ะถูกแล้วของมันคุณอะไรคุณเนี่ยคุณคุณพากก่อนคุณพากก่อน
ผมภาคคนนี้
อ่ะ
you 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 เลยแบบ you get back ตับตับไปแล้วครับ
แม็กแม็กลายสีสองซื้อเกเหล่าไก่ลายสีสีลายพี่เองเอง
โอ้ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำบ้านป้ามึงเทป
เทมันก็ไหลออกมาเลย
ไอ้ จะว่า
ตามคุณละตามคุณละ
you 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 เลยแบบ you get back ตับตับ
แม็กแม็กซื้อเกเหล่าไก่ลายสีสีลายพี่เองเอง
โอ้โหสุดสุดยอดจริงๆเลยเนี่ยดูคนทำโอ้
เดี๋ยวโอ้โหมีก๊อกสอง
เดี๋ยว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 หยุดเลยหยุดเลย
คุณ เจ้าพ่อ เจ้าพ่อ มานี่ มานี่มานี่มานี่
หยุดเลย ผู้กำกับโดนซะละ
เจ้าพ่อจะทำร้ายผู้กำกับทำไมครับ
ไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
อะไรอะไร
ไม่ได้อาบน้ำแล้วมึงอะเปียกแล้วจะแปรงฟันเนี่ย
แปรงฟันด้วยเนี่ย
แป้ง
พอละพอละพอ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 
ไม่พอแล้วพอเลิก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 
วันนี้พวกเราก็ขอฝากนิดนึงเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยนะครับ
อ่ะ
เขาบอกว่าศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะ
ครับผม
กองขยะดูดีๆ ก็มีศิลป์
สุดยอด
อย่ามองแค่ศิลปะเป็นเพียงแค่เศษดิน อีกไม่นานจะไม่มีศิลปะบนแผ่นดินให้ท่านชมครับ จากวันนี้พวกเราทีมงานทีมจากโรงเรียนบรรลุปัญญาเขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
โชคดีนะครับโชคดีครับโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับผม
เกี่ยวอะไรเนี่ย